สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็อยู่กับช่องนะคะ Pimmini story นะคะก็วันนี้นะคะพิมจะมารีวิวนะคะ yehwadam นะคะตัวนี้นะคะจะเป็น cushion นะคะของญาญ่านะคะตัวนี้ก็จะเป็นของ The Face Shop นั่นเองนะคะก็เดี๋ยวเรามาเปิดกล่องเลยนะคะ ก็ นี่นะคะตลับนี่ถือว่าแบบหรูหรามากเลยนะทุกคนตัวนี้นะคะก็ เปิดให้ดูเลยดีกว่า กระจกของเขานี่ใหญ่มากๆเลยนะคะต้องบอกก่อนนะว่าอันนี้นะคะเราแอบเปิดใช้ไปแล้วนะก็ประมาณ สามสี่ วันแล้วทุกคนก็คือ นี่ค่ะก็คือผ่านการใช้งานจากเราเรียบร้อยแล้วนะทุกคนก็คือตัวนี้นะคะเขาก็จะมี refill มาให้ด้วยนะทุกคนก็ถ้าเกิดใครไม่เอา refill นะก็ราคาหกร้อยกว่าบาทนะแต่ว่าตัวนี้เราซื้อสีเบอร์ยี่สิบสามมานะคะทุกคนก็ผิวเรานะคะค่อนข้างที่จะใช้ได้ประมาณสองเบอร์เลยนะก็จะเป็นเบอร์ยี่สิบสามแล้วก็เป็นเบอร์ยี่สิบห้านะคะทุกคน ก็นี่เลยตัวนี้ค่ะก็จะเป็น refill ของเขานะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นอ่า refill ของเขานะคะก็เขาบอกไว้นะว่าตัวนี้ก็คือจะเป็นอ่า cushion นะคะที่บำรุงไปด้วยนะทุกคนตัวนี้นะก็จะมีนะคะกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะเป็นกลิ่นโสมนะคะตัวนี้นะคะก็จะเป็นประมาณว่ากลิ่นแบบโสมอ่อนๆก็คือกลิ่นไม่แรงนะทุกคนก็คือถ้าใครที่แบบว่าชอบกลิ่นโสมหรืออะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็คือใช้ได้เลยนะทุกคน เดี๋ยวเราลองแบบ มาทาให้ดูเลยดีกว่า แต่ต้องบอกก่อนเลยนะว่าเนี่ย คือเขาทำมาแบบโอเคมากเลยนะมีแบบว่าแบบเอ้ยดอกมงดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยก็คือเดี๋ยวเรากดให้ดู คือ กดมาแค่นี้ก็คือแบบว่าได้ได้เนื้อ cushion แล้วทุกคน เฮ้ยเสียดาย อืม เราจะค่อยๆบิวนะทุกคน ก็พับของเขานะค่อนข้างที่จะแบบว่าใหญ่มากๆเลยนะทุกคนก็คือแบบ โอเคอ่ะมัน ใช้เวลาในการทำนิดเดียวเองอ่ะ เป็นไง คือผิวที่ได้นี่คือกริบก็คือตัวนี้เขาจะมีส่วนผสมของไข่มุกด้วยนะคะทุกคน ก็จะทำให้หน้าของเราดูแบบ สว่างมากเล่นแสงมากๆเลย ก็วิธีการใช้นะคะ เราก็ค่อยๆกดลงไปนะทุกคน ก็คือเราจะไม่ปาดเนาะ เพราะว่าถ้าเกิดเราปาดเนี่ย คือ cushion อะมันจะไม่ค่อยเกาะผิวเท่าไหร่ ให้ดูเป็นไง เราว่ามันก็ไม่ลอยนะ ก็ค่อนข้างที่แบบ พอดีเลยนะ ก็ค่อนข้างที่จะได้เป็นงานแบบผิวนิดนึงนะ ก็คือจะแบบไม่ได้ปกปิดอะไรมากอะทุกคน แต่ถ้าสมมติใครที่แบบว่ามีปัญหาเรื่องริ้วรอยอย่างเงี้ยก็สามารถนะคะใช้แบบคอนซีลเลอร์นะ ช่วยด้วยเนาะตัวนี้ ก็ กบใต้ตากันไป เดี๋ยวดูก่อนว่าเราจะใช้คอนซีลเลอร์ไหม แต่ส่วนตัวชอบนะทุกคนก็คือแบบ ดูผิวหน้ามันดูสุขภาพดีมากๆอะ ราคาก็ไม่แพงนะ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเนี่ยคือแบบว่าเหมือนเหมือนได้มาทั้งสองอะ แล้วแพ็กเกจเขาทำดีมากจริงๆทุกคนก็คือแบบหรูมากๆ อีกอย่างกระจกเราชอบใหญ่ค่ะ รู้สึกแบบ ผิวฉันสุขภาพดีอะเหมือนนอนแบบประมาณหนึ่งปีอะอะไรอย่างเงี้ย แต่ไม่นะเรื่องจริงคือเราแบบนอนดึกมากทุกคน ก็แนะนำนะคะ ถ้าเกิดใคร ผิวนะ ผิวมันนะคะ ก็ใช้แป้งฝุ่นนะ แต่ว่าลุคเนี้ยเราจะไม่ไม่ใช้นะ ก็คือบอกก่อนค่ะ ผิวของเราค่อนข้างเป็นผิวที่ผสมนะ จะแบบมันในช่วงแบบว่าทีโซนอะไรประมาณเนี้ยนะทุกคน ตอนนี้นะคะ ก็อากาศแบบเย็นๆนะทุกคนก็ค่อนข้างที่จะเหมาะนะ กับคนที่แบบว่าแบบ เออ แต่แบบว่าถ่ายรูปอยู่บ้านก็ได้นะ ตัวเนี้ยพิมคิดว่ามันมันก็น่าจะเหมาะนะ แต่คิดว่าถ้าเกิดสำหรับคนที่แบบว่า ไปลุยอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะแบบไม่ค่อยเหมาะเนาะก็อาจจะเยิ้มได้ก็แนะนำนะคะ ให้ใช้แป้งที่มันแบบโปร่งแสงนะ ตัวนี้หรือว่าจะเป็นแป้งฝุ่นก็ได้นะ ทุกคนก็คือลงเนาะเฉพาะช่วงที่แบบว่าเออเราคิดว่าช่วงนั้นที่หน้าแบบเรามันนะคะแต่ส่วนของพิมก็จะลงแค่แบบเป็นช่วงแบบทีโซนอย่างเดียวเลยนะ ค่ะ อันนี้ก็เราก็ไปแต่งหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนก็คือ ลุคที่ได้นะ ก็จะออกมาเป็นแบบงานแบบว่าฉ่ำๆเลยนะทุกคน ค่อนข้างที่จะเหมาะกับว่าการถ่ายรูปอยู่บ้านอะไรเงี้ย เออ คือมันได้ได้อะแก คือมันไม่ใช่ได้อยู่นะ แล้วมันมันได้เลยนะทุกคนก็คือโอเคเลยนะคะ แล้วก็ ต้องบอกเลยว่าการปกปิดเนี่ยค่อนข้างที่จะทำได้โอเค แต่ว่ามันก็ยังเห็นนะ เห็นอยู่ทุกคนก็ยังเห็นจุดอะไรอย่างนี้อยู่นะ แต่ว่าเรื่องรอยคล้ำใต้ตาของเราก็เลยรู้สึกว่ามันไม่หนักมากเท่าไหร่ก็คือ โอเคอยู่ค่อนข้างที่จะผ่านไปได้อยู่ไม่ต้องแบบใช้คอนซีลเลอร์อะไรอย่างเงี้ย ก็คือจะมาสรุปให้ฟังดีกว่า ถามว่าเหมาะใครทุกคนก็คือ ถ้าเกิดใครผิวแบบว่าที่ผิวหน้ามันมากๆตัวนี้เราไม่เหมาะ เราคิดว่ามันค่อนข้างเหมาะกับคนที่แบบว่า อ่า ผิวธรรมดาจน ผิวผสมนะคะทุกคน เราอะไม่ได้แบบลงแป้งเลยนะทุกคน เนี่ย เราให้ดู ผิวมันก็จะประมาณเนี้ยก็ยังโอเคอยู่นะอันนี้ก็ผ่านไปประมาณแบบสักชั่วโมงหนึ่งได้แหละ อืม ก็โอเคเลยนะทุกคน ก็เหมาะคนที่ทำงานแบบว่าในห้องแอร์นะทุกคน ถ้าเกิดใครที่แบบจะไปลุยหรือว่าเออไปงานแต่งอะไรอย่างเงี้ย ก็แนะนำค่ะ เป็นรองพื้นดีกว่าทุกคนนะ ก็พวกนั้นก็จะให้การปกปิดที่ดีกว่า cushion ตัวนี้นะคะ ก็โอเคนะ ค่อนข้างที่แบบโอเคกับโทนสีเขาเลยก็คือ ตอนแรกก็คิดว่าอาจจะแบบว่าออกไปแบบว่าโทนแบบชมพูหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่แต่ไม่นะ ก็จะแบบว่าเป็นโทนเหลืองเหมือนกันนะคะ ก็เฉดสีค่อนข้างที่จะแบบว่าน้อยนิดนึงนะคะ ก็จะมีสามสีด้วยกันเนาะตัวนี้เนาะ ก็อันนี้เราก็ใช้เป็นแบบเบอร์กลางนะคะ ทุกคน ก็จะมีแบบเบอร์แรกน่าจะเป็นเบอร์แบบว่าที่ขาวสุดน่าจะเป็นเบอร์ยี่สิบเอ็ดมากกว่านะทุกคน ก็อันนี้เราก็เลือกมาเบอร์ยี่สิบสามนะคะ ตอนแรกเราเอาเบอร์มายี่สิบห้าแล้ว เดี๋ยวเราจะแบบขึ้นรูปให้ดูวันนั้นที่เราแบบไปลองนะทุกคนก็คือจะให้ดูความแตกต่างเลยว่าแบบเออมันใช้ได้อะผิวเรามันใช้ได้ทั้งทั้งสองสี ซึ่งเขาก็ทำออกมาได้แบบโอเคนะคะ ทุกคนก็ถามว่าซื้อต่อไปแน่นอนนะคะ ทุกคนก็ตัวนี้นะคะ ก็แต่อาจจะไม่ได้ดีเท่าแบบตัวตัว Laneige นะตัวนี้เนาะถ้าเกิดใครชอบแบบว่า matte matte หน่อยก็ไปลองนะคะ Laneige เนาะตัวแบบสีเขียวนะคะ ทุกคนก็โอเคค่ะ ทุกคนแบบว่าให้นะ เราให้ประมาณแบบแปดเต็มสิบนะคะ ก็คือแบบหนึ่งชอบนะคะแพ็กเกจนะ คือแพ็กเกจของเขาคือทำดีมากนะ ก็คือแบบเออมันหรูดีทุกคนก็คืออีกอย่างเราชอบนะกระจกและพับนะคะ ของเขามันแบบดีมากๆ ก็สรุปนะคะคร่าวๆนะคะ ถ้าเกิดใครที่มีผิวนะคะ ประมาณพิมพ์นะคะ ก็ไปซื้อได้เลยนะคะ หรือว่าจะซื้อเป็นเบอร์แบบว่า ยี่สิบสาม ก็ได้นะคะ เพราะว่าตัวนี้นะคะ ตอนแรกเราคิดว่ามันค่อนข้างที่อาจจะ drop อะไรอย่างเงี้ย แล้วคงจะพอดีกับสีผิวของเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย แต่ไม่นะทุกคนก็คือผิวมันก็จะประมาณเนี้ย เราสามารถใช้เพิ่มนะคะ ระหว่างวันได้นะทุกคนก็คือไม่เป็นคราบนะคะ ทุกคนก็ถ้าสมมุติใครนะคะ ที่แบบว่าผิวหน้ามันนะก็หลีกเลี่ยงนะคะ กับพวกสกินแคร์ที่แบบว่ามีความมันมากๆนะคะ ทุกคนก็โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วนะคะ เดี๋ยวเจอกับพิมพ์ใหม่ได้นะคะ ในคลิปหน้านะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่รับชมจนจบเลยนะคะเพื่อนๆ